นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายข้าราชการตำรวจหรือกตร.ระดับผู้บัญชาการทั่วประเทศเมื่อช่วงเช้าวันนี้เพื่อที่จะเร่งแก้ไขปัญหาในทุกๆด้านอาทิเว็บพนันออนไลน์ยาเสพติดหนี้นอกระบบรวมถึงการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวพร้อมกับย้ำเรื่องความสมัครสมานสามัคคีของตำรวจและต้องไม่ฝักใฝ่ใดยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งค่ะ นายกรัฐมนตรีชี้แจงถึงคำสั่งโอนย้ายพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยแรงงานในทำเนียบรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งพร้อมกับแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งตามกรอบต้องใช้เวลา หกสิบ วันส่วนจะได้กลับไปดำรงตำแหน่งเดิมหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับผลการสอบสวนค่ะ
ท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็มีภารกิจหนักอยู่ตอนนี้นะครับเพราะพี่น้องประชาชนเองก็เดือดร้อนก็ต้องยอมรับว่าเดือดร้อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราต้องเราต้อง กลับมาดูว่าเรายืนอยู่ตรงนี้เรายืนอยู่เนี่ยเพื่อใครเพื่ออะไร นะครับเพื่อประชาชนเราก็ต้องทำต่อไป นะครับส่วนเรื่องดราม่าต่างๆมันมันมันจบไปแล้ว นะครับก็ให้กระบวนการยุติธรรม ซึ่งซึ่งมันได้เดินหน้าของมันไปแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะปราศจากการแทรกแซงด้วย นะครับก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย นะครับเพราะถ้าเกิดเราแต่มาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะเดือดร้อน นะครับทุกท่านเองก็ยังไม่ก็จะไม่โฟกัสในการทำงาน เมื่อกี้ คุยกันนอกรอบผู้บัญชาการแล้วท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการแล้วว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะให้นโยบายหลักลงรายละเอียดแต่ละหน่วยงาน